ข่อยบอกว่ามันหอมอยู่กับหอมเป็นหยังเดี๋ยวนี้
บ่ ย้อมผมแล้วเนี่ย
เป็นหยัง
เจ้าคือบ่ให้รางวัลข่อยแหน่
เอ้าย่องผมซื่อๆยังสิมีรางวัล
ว่ามีรางวัลแหล้วไปบอกเจ้าเทิงย่องเทิงซุกหัวข่อยใส่
โอ้ เอา จะไปคืดมากจำบ่เท่า
คิดแหล้วเนาะ
จังไดเด็กน้อยเต็มอยู่เจ้าก็บ่เห็นบ่เล่นแซวๆ
เออเด็กน้อยเรียน เฮ็ดจั่งใดล่ะเราสิวางแผนจั่งใดล่ะให้เด็กน้อยมัน ออกหนีจาก
เจ้าก็เอาเงินจ้างมันไปซื้อขนมติล่ะเฒ่า อืม จ้างมันไปซื้อขนม
เอาเอาเอาเงิน ให้มันไปโดนๆเนาะ
เออมันไปนั่นโดน
ให้มันไปจัก อันจัก กะว่าชั่วโมงหนึ่งพู้นล่ะเนาะ กะว่ามันค้างเดืองไปโลดไป
ชั่วโมงหนึ่ง
เดี๋ยวสิไปเอาเงินนี่ไปจ้างมันก่อน ต้าต้า
ฮะ ฮะ
นี่เงินนี่ ไปชวนหมู่ พาหมู่ไปซื้อขนมไปชั่วโมงหนึ่งเด้ออย่าฟ้าวมาเด้
โอเค โอเคครับ
คันมาน่ะให้มึง ส่งเสียงนำคันมาเร็ว แต่ว่าพยายามอย่าฟ้าวมาเด้อ
ครับ
เออไปพาหมู่ไปเอิ้นหมู่ไป
ไป มา ขึ้น ได้เงินไปซื้อขนมแล้ว
ไปแล้วเฒ่า
หืม
ไปมันไปแล้วไปฟ้าวไปเฮาบาดนี้
ว่าไปติล่ะ
พู้นกองเฟืองหม้องเก่าพู้นล่ะไป
ไป
เร็ว บรรยากาศเฮาคักแท้ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
สูวันนี้มันคือแปลกๆว่ะ เพิ่นชวนเราไปซื้อขนมแปลกๆว่ะ มีพิรุธว่ะมื้อนี้ บ่ไปซื้อแต่ขนมปะไปจอเบิ่งสูอย่าปากเด้กูสิพาไปเบิ่งของดี มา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 พาไปเบิ่งของดี อย่าปากเด้ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ มีงัวมากินบักพริก
มากินบักพริกเบิดแล้ว
เร็ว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 
เอ้าโอ๊ยเอาอันนี้
ใส่ละใส่ละอยู่ใส่ละ
ข่อยข่อยบอกแล้ว
ฮะ
เอาพ่อใหญ่เจ้าคือได้ใส่สินนั่นเมียเจ้ามา
เอ้า เจ้าใส่สิข่อยเฮ็ดหยังเอามาพี่โอ้ยเจ้าพี่บ้านี่
โอ้ยมันก็โพด